Siamsport Story วันนี้ขอเสนอ อิลคาย กุนโดกัน ห้าเรื่องน่ารู้แข้งจอมเจ็บสู่หัวใจหลักซิตี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการคว้าชัยชนะต่อเนื่องแบบข้ามปี และกำลังเดินหน้าสู่การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ แม้ว่าระหว่างทางจะประสบปัญหามีนักเตะตัวหลักบาดเจ็บไปหลายต่อหลายครั้ง แต่ทีมก็มักจะหาตัวแทนมาใช้งานได้ถูกที่ถูกเวลาเสมอ คนที่กลายมาเป็นหัวใจหลักในการทำประตูในปีนี้คงหนีไม่พ้นอิลคาย กุนโดกัน มิดฟิลด์สารพัดประโยชน์ชาวเยอรมัน ที่ปรับบทบาทจากการเป็นกองกลางห้องเครื่อง มาเป็นเครื่องจักรถล่มประตู วันนี้เราจึงจะมาเจาะลึก ห้า เรื่องน่าสนใจของชีวิตเขา ว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ เส้นทางอาชีพของกุนโดกัน มันโหดหฤหันขนาดไหน หนึ่ง ชีวิตในวัยเด็ก อิลคาย กุนโดกันเกิดในครอบครัวของชาวตุรกีที่มาตั้งรกรากในเกลเซนเคียเชนเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งในประเทศเยอรมนี โดยครอบครัวของเขามีความเป็นนักกีฬาอยู่สูงมาก พี่ชายของเขาอิลเคอร์ทำบล็อกเกี่ยวกับกีฬาฟุตบอลในลีกจีน และลูกพี่ลูกน้องสาวสวยของเขาก็เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลของทีมชาติตุรกี กุนโดกันเคยพูดเอาไว้ครับว่าเขาเป็นเด็กที่บ้าบอลมากๆ เขาจะพกลูกบอลไปทุกที่ แม้แต่เวลานอนก็จะเอาลูกฟุตบอลไปนอนกอดด้วย นอกจากนั้นคนที่ช่วยปลูกฝังความรักในกีฬาชนิดนี้ก็คือพี่ชายของเขานั่นเอง เพราะทั้งคู่มักจะเล่นด้วยกันเป็นประจำ กุนโดกันเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุ สาม ขวบ เขาได้เข้าไปอยู่ใน Academy ของ เอส วี Gelsenkirchen Hessler เป็นเวลา ห้า ปี ก่อนเขาจะย้ายไปอยู่ทีมเยาวชนของ วี เอฟ แอล โบคุม เมื่ออายุได้ สิบแปด เขาได้มีโอกาสขึ้นไปเล่นในทีม B ของโบคุม ลงเล่นไป สามสิบเก้า นัด แต่กุนโดกันในตอนนั้นไม่สามารถไปเบียดกับผู้เล่นทีมชุดใหญ่ได้ เขาจึงต้องย้ายออกไปอยู่กับ เอฟ ซี เนิร์นแบก ที่ตอนนั้นมีมิเคเอล เออร์นิงเป็นผู้จัดการทีม โดยกุนโดกันย้ายมาด้วยค่าตัวแค่ แปดแสนห้าหมื่น ยูโรเท่านั้น เขามีส่วนช่วยทำให้เนิร์นแบกได้กลับสู่เวทีใหญ่อย่างบุนเดสลีกาด้วยการเอาชนะคู่แข่งในรอบเพลย์ออฟ เนิร์นแบกได้กลับไปเล่นในลีกบุนเดสในฤดูกาล สองพันสิบถึงสิบเอ็ด และในปีนั้นทีมจบด้วยอันดับ หก ในตาราง และฟอร์มการเล่นของกุนโดกันก็ได้ไปเข้าตาเจอร์เกนคล็อปที่ตอนนั้นกำลังคุมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อยู่ คล็อปจึงไม่รอช้าดึงกุนโดกันไปร่วมทีมด้วยราคาค่าตัว ห้าจุดห้า ล้านยูโร ในปีแรกในถิ่นเสือเหลือง เขาลงเล่นไปถึง สามสิบห้า นัด พาทีมคว้าดับเบิลแชมป์ไปอย่างยิ่งใหญ่ แต่เพราะอาการบาดเจ็บที่มารบกวนอยู่บ่อยครั้ง จึงทำให้ตัวเขาหายไปบ้างในช่วงเวลาหลังจากนั้น สอง ทำไมต้อง mancity ในฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสิบเจ็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ทำการดึงตัวเป๊ป กวาร์ดิโอลามาคุมทีม และใครจะเชื่อครับ คนแรกที่เป๊ปเลือกมาเสริมทีมจะเป็นอิลคาย กุนโดกัน เพราะเป๊ปนั้นชอบกุนโดกันอยู่แล้วเป็นทุนเดิมตั้งแต่สมัยที่เขาคุมบาเยิร์นมิวนิก พอเป๊ปได้มาคุมทีมในอังกฤษ เขาจึงส่งต่อหน้าที่ไปให้ซิกิเบเกริสไตน์ ผอ.กีฬาของสโมสร ดึงตัวกุนโดกันเข้ามาร่วมทีมทันที ทำให้กุนโดกันเป็นดีลแรกของซิตี้ในยุคของกวาร์ดิโอลา อย่างที่เราทราบครับว่ากุนโดกันมักจะมีอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้ง ทำให้หลายฝ่ายกังวลว่าดีลนี้อาจจะเป็นดีลที่ล้มเหลวได้ในอนาคต แต่ว่าเป๊ปก็ได้ต่อสายตรงไปถึงกุนโดกันเพื่อพูดว่าไม่ต้องกังวล ยังไงฉันก็จะเอานายมาร่วมทีมให้ได้ จึงเหมือนเป็นการซื้อใจให้กุนโดกันย้ายมาอยู่ในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมและจนตอนนี้เป๊ปก็ยังออกปากชมเสมอว่ากุนโดกันเป็นนักเตะที่ฉลาดที่สุดคนหนึ่งที่เขาเคยเจอ สาม เจ็บจนเกือบอำลาวงการ อย่างที่บอกไปข้างต้นครับกุนโดกันมีปัญหาอาการบาดเจ็บลูกสะบ้าข้อเข่าเคลื่อนรบกวนมาตลอดตั้งแต่สมัยที่อยู่ดอร์ทมุนด์ซึ่งในช่วงแรกที่ย้ายมาอังกฤษเจ้าตัวยังคงอยู่ในกระบวนการฟื้นฟูร่างกายนับตั้งแต่กุนโดกันย้ายมาอยู่กับซิตี้เขาหายไปด้วยอาการบาดเจ็บมากกว่า สามร้อยเก้าสิบแปด วันพูดได้เลยครับว่าเขาอยู่ในโรงพยาบาลมากกว่าอยู่ในสนามซะอีก โดยอาการบาดเจ็บที่ทำให้เขาต้องพักยาวนานที่สุดก็คือการบาดเจ็บเส้นเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าในนัดที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านพบกับวัตฟอร์ดในปี สองพันสิบหก ซึ่งการบาดเจ็บในครั้งนี้ทำให้เขาต้องปิดฉากฤดูกาลของเขาทันที และอาการบาดเจ็บทั้งหลายทั้งแหล่ทำให้กุนโดกันพลาดการติดทีมชาติเยอรมันไปลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ และยูโร สองพันสิบหก มีหนหนึ่งในฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสิบเจ็ด ในนัดที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านพบกับอาร์เซนอล นักเตะซิตี้พร้อมใจใส่เสื้อเบอร์ แปด ของกุนโดกัน ลงสนามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนร่วมทีม แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้มีแฟนบอลจำนวนหนึ่งล้อเลียนว่ากุนโดกันเสียชีวิตไปแล้ว เจ้าตัวเลยต้องออกมาทวิตบอกว่าขอบคุณเพื่อนร่วมทีมของผมและแน่นอนว่ายินดีกับทุกคนด้วยกับชัยชนะสำคัญเหนืออาร์เซนอลปลอไม่ต้องห่วงนะผมยังมีชีวิตอยู่ สี่ แข้งใจบุญแห่งเรือใบสีฟ้า เมื่อปีที่ผ่านมาประเทศอังกฤษได้พบกับวิกฤตโควิด สิบเก้า และเมืองแมนเชสเตอร์นั้นก็เป็นหนึ่งในเมืองที่มีการระบาดของไวรัสหนักอันดับต้นๆของประเทศ กุนโดกันจึงเปิดแคมเปญประมูลของรางวัลสุดพิเศษเพื่อช่วยเหลือคาเฟ่และร้านอาหารที่ประสบปัญหาช่วงโควิด โดยของที่เขานำมาประมูลจะมีเสื้อที่ใช้แข่งพร้อมลายเซ็นหรือว่าที่เรียกว่า Match Worn Shirt รวมถึงรองเท้าสตั๊ดที่เขาใส่ทำประตูมาแล้ว กุนโดกันพูดว่าแมนเชสเตอร์เปรียบเสมือนบ้านของผม ในช่วงเวลาปีสองปีที่ผ่านมาผมใช้เวลาบ่อยครั้งมากในคาเฟ่และร้านอาหารแถวนี้ ผมจึงอยากจะสนับสนุนผู้คนที่น่ารักเหล่านี้ในแมนเชสเตอร์ นี่เป็นสถานการณ์ที่ท้าทายและในเวลาเดียวกันถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้แฟนๆได้ประมูลสิ่งของสุดพิเศษและนำเงินส่วนนี้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์และด้วยความใจบุญครั้งนี้กุนโดกันยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็น ambassador อย่างเป็นทางการของ Community Integrated Care องค์กรการกุศลที่สำคัญของประเทศอังกฤษอีกด้วย ห้า ฟอร์มการเล่นดีสุดในอาชีพ พูดได้เลยนะครับว่าฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดของมิดฟิลด์รายนี้ โดยเขามีส่วนร่วมกับประตูทั้งจ่ายทั้งยิงไปแล้วเกินกว่า สิบ ประตู โดยตอนนี้กุนโดกันเป็นดาวซัลโวของทัพเรือใบสีฟ้า ซึ่งนอกจากตัวนักเตะเองที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้ว ส่วนหนึ่งก็ต้องชื่นชมเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่มองเห็นศักยภาพของกุนโดกันได้อย่างทะลุปรุโปร่ง เรื่องการสอดขึ้นไปทำประตูและสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อน เท่านั้นยังไม่พอ อิลคาย กุนโดกันยังเป็นนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้คนเดียวในซีซั่นนี้ ที่ได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนถึง สอง เดือนติดกัน และเขายังเป็นกองกลางคนแรกของยุโรปที่ยิงในลีกจากจังหวะโอเพนเพลย์ครบ สิบ ประตูในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งทั้ง ห้า ลีกใหญ่ยุโรปก็มีนักเตะเพียงแค่ สี่ คนเท่านั้นที่ยิงในลีกได้ สิบ ประตู ได้แก่โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ เลโอเนล เมสซี่ อังเดรซิลวา และก็กุนโดกันนั่นเอง ซึ่งสังเกตได้ว่าเขาเป็นกองกลางเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่หลุดเข้ามาในโผ ซึ่งถ้ายังรักษาฟอร์มแบบนี้ได้ต่อไป และบวกกับการที่ใกล้จะพาซิตี้เข้าป้ายเป็นแชมป์ กุนโดกันก็อาจจะมีสิทธิ์ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของ พี เอฟ เอ มาครอบครองก็เป็นได้ และนี่คือ ห้า เรื่องราวน่าสนใจของอิลคาย กุนโดกันครับ โอกาสหน้า Siamsport Story จะนำเรื่องใดมานำเสนอ ต้องติดตามครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ